ครับครับสวัสดีรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะมื้อนี้เฮามาฮอดมาถึงครับ หอปู่ชีปะขาวหรือหอปู่ตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาตามความเคลื่อนไหวเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นจะมีงานพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถล่าหลายครับพี่น้องมื้อนี้ เอฟ ซี มาหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เพิ่นมาหาปู่เฮา อยู่ที่หอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพูนครับพี่น้อง หลายคู่หลายคนครับนำ นำของฝากมาฝากตอน มา นะปูเพิ่นหลายคู่หลายคน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวเลขและแนวทาง ของปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮา ตัวเลขและแนวทางยังยั่งอยู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แต่ว่า รายวันเฮามาถามเจวันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ามื้อนี้ ไปจังไดมาจังไดเฮาไปฟังคำบอกคำจาจากเจวันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในท่านพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้หลายคู่หลายคนสวัสดีครับเจวันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเย็บเสือแป๊บนึง
เจวันให้มาถามอาหารกลางวันมื้อนี้
ค่ะเมื่อนี้วันใดศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดกับหกประตูเอาค่ะเดี๋ยวยังมาเกี่ยวแนวทางให้เนาะ
อ๋อครับ เจวันเพิ่นแบ่งปันแนวทางพี่น้อง หาค่ากับข้าว ไปแต่ละมื้อสักวันพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้
หกเก้ามันออกนั่งคน เด้อค่ะเมื่อนี้
ของวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เพิ่มเติมเพิ่มเติมสิบเจ็ดเข้าไปนั่นเลยเด้อค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์
ค่ะเดี๋ยวว่าเพิ่มให้นิดนึงเพิ่มหนึ่งเจ็ดให้น้ำในค่ะ เออดีเดี๋ยวหนึ่งเจ็ดมีแล้ว
หนึ่งเจ็ดไม่หรอพี่น้อง
ค่ะ
มี ฟังทางนี้
เล่นได้เมดมือค่ะ
เล่นได้เบิดมือกินได้เบิดมือพี่น้องตื่นเช้ามาก็กินแล้ว
ค่ะ กินได้เมดมือมาเล่นแมนค่ะ นี่ก็สิรอรับเงินอยู่กันละค่ะนี่จักหน่อย
<laughs> ตื่นเช้ามาเพิ่นก็กินแล้วพี่น้อง
แมนค่ะ
กับเสียเอกกับเสียวันครับพี่น้อง เอฟ ซีมีตัวเลขและแนวทางมีก็บางเจียพันผมมึงเนี่ยให้ผมมึง
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ฟังที่นี่ ห้าเก้าศูนย์ของวันที่หนึ่งวันนี้ หรืออุตัวนี้กินในเบิดมือพันว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งเก้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดคือกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับรายวัน หาค่ากับข้าวยามมื้อเช้าส่ง กินในเบิดมือพี่น้องค่ากับข้าวเพิ่นว่า นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ อาหารรายวัน กินวันนี้มื้อนี้ได้อครับพี่น้องอย่าไปกินมื้ออื่นนะมันสิบูดก่อน แคปหน้าจอไปแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเจบันครับพี่น้อง เอฟ ซี เสียเอกครับ เจบันกับเสียเอกช่วงตื่นนี้ตื่นสอมารับแต่เงินพี่น้อง เอฟ ซี คนสั่งบุญหลายนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไปครับ มาหอดมาถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หลายผู้หลายคนนำ ของมาฝากกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับเจบันครับ
ค่ะค่ะ
เพิ่นสิไปธุระพี่น้องเพิ่นมาหอดพอดีแม่น
ค่ะอันที่ไปซื้อดอกดอกไม้แล้วก็ผลไม้ค่ะมามื้ออื่นงานมื้ออื่นค่ะ
แม่นครับ
เลยเอามาจัดนี่ค่ะหน้าหอให้ปู่
เพิ่นจะจัดดอกไม้มื้ออื่นเนาะ
ค่ะมือมือแรกนี่แหละค่ะนี่จัดอยู่นี่ละ อยากไทยกะอยู่นี่ละค่ะ
ครับผม
ก็สิมีแนวทางให้หมดมือค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณเจบ้านครับสวัสดีครับงามครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพี่น้องเป็นของฝากจากเจบ้านครับมื้อนี้เบิดมือพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นกำลังเมียนกันครับพี่น้องกำลังเก็บสิ่งเก็บของออกจากนาหมอเนาะเพื่อจะประดับดอกไม้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หมดกระไรพี่น้องอยู่โดนหลายภาษาละบา เลขไหพี่น้องเลขไห มื้อนั้นแอด แอดแง่ไปแนวนี้แหละพี่น้อง แอดซองไปแนวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ซองไปแนวนี้มันไปออกเงี้ยมาแรงสี่ห้าห้าสี่ป่ะ มื้อนี้ซองอีกแซงเออ ซองไปอีกพี่น้อง ตัวเก่าครับพี่น้อง มื้อนั้นซองไปลักษณะนี้แหละครับสี่ห้าสี่มันไปออก
ขยับโต๊ะไหม
พี่น้องหมอลำต่อยกำลังกวด หมดกำลังยองแล้วพี่น้อง หมอลำหมดยองหมอลำต่อยแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังทำความสะอาดหนาหัวปูครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อจะประดับประดาด้วยดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นมันเป็นงานใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้น้อง เอฟ ซี อยู่ไกล จะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเพิ่นมีงานครับพี่น้องเอฟแจกลอตเตอรี่ห้าร้อยใบ อยู่ที่หอปู่ตาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ที่ทางไกลก็เตรียมตัวมาให้กันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกล หลายกูหลายทาง มาร่วมกันครับพี่น้องในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาตามความเคลื่อนไหวรายวันพี่น้อง เอฟ ซี ฝ่ายตอนพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ มานำหาค่ากับข้าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ที่หอปู่ตาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เจวันกับเสี่ยเอกเพิ่นเสี่ยวออกไปธุระพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เลยคุยกันบ่ได้โดนแต่ว่าตัวเลขในแนวทางเพิ่นก็ให้มา ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี มื้อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ว่าตัวเลขและแนวทาง รายเดือน คือมันหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขปูยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ ยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ไปใช้ ผู้ใดขึ้นไปทั้งหอลงมากันยังว่าปูเพิ่นเน้นเก้าศูนย์เก้าศูนย์อยู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอากลับมาถ่ายรุ่นกันว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวเลขและแนวทางของปูให้ไปที่มีโชคกันหลายคู่หลายคนมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นกำลังเตรียมสิ่งเตรียมของตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจวันเพิ่นก็ ลงไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี จะได้เบิ่งแล้ว อยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถ่ายคลิป ให้แคปหน้าจอไปแล้วพี่น้องเด้อเพื่อจะ มีค่าพวกเขารายวันแต่ละมื้อแต่ละเว้นเพราะว่าของเสี่ยเอกกับเจวันเพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นรับทรัพย์แล้วเด้อพี่น้อง รับเงินรับทองแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ หากับข้าวค่ากับข้าวแต่ละมื้อไปแล้วก่อนซ้ำหอดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ลอตเตอรี่ก็มาแล้วพี่น้อง มาจองหมองนั่งหมอง นั่นไปแล้ว เอฟ ซี ฝากของมาหลายครับพี่น้องบ่จักกล้วยบ่จักผลไม้หลากไม้ก็คือ สับปะนัดก็มีบักพร้าวก็มี
จังเรียนออกไปก็ได้นะเฮาตัวยาวว่างๆสอง
แม่หอมลงจากหอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวเลขและแนวทางของเพิ่นครับ มื้อนี้เป็นรายวันวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปู่ตาเป็นยำนะยำหนา เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เอามาเบิ่งนำกันว่ามาลุ้นนำกันครับว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวเลขและแนวทาง ของปู่ตาเอาจะให้คนหลายคนที่มีโชคไม่ใช่ว่าเนาะพี่น้องอาจจะมีเศรษฐีในช่องเกิดขึ้นหลายคู่หลายคนครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ค่ากับข้าวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โชคๆมันๆลำๆรวยๆสุขุสุขคนครับ ประจำวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์แหล่พารวยมาหาค่ากับข้าวฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนพี่น้องเพิ่นกำลัง ทำความสะอาดกันครับมื้ออื่น มื้อแลงบ่ายๆนี่สิได้พากันจัดดอกไม้เด้อพี่น้องอยู่นี่จัดดอกไม้งามไว้ เจวันกำลังสิออกไปหาเศษดอกไม้ครับพี่น้องมา ประดับประดา ให้มันสวยงามขึ้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าแขกไปใช้มาหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี สิมาหลายพี่น้อง หมอลำไต่กำลังทำความสะอาดพี่น้องหมดกระจัดพอหมดแล้ว
นี่หัว หัวแดง
เอาอย่าลืมนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ฝาก ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้ คลิปนี้สิได้ลาลงไว้สากรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีงามๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ากับข้าวก็ได้
สามสิบบาท โอ้ หาสองเนาะ